สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับผมมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับพามารับชมนะครับโค้งสุดท้าย นะครับ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับเลขเด่นเลขวิ่งอาจารย์ถือว่าแม่นนะครับ หลักร้อยก็ถือว่าแม่นนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้เด่นเก้าบนเด่นสองล่างหลักร้อยเจ็ดนะครับแต่ว่าจับคู่บ่เขา นะครับเอานะครับคอมเมนต์สุภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อให้เกียรติกัน นะครับให้กำลังใจกันนะครับอาจารย์ก็อยากให้ถูกสุงวดพุ่นละครับผมแต่ว่าเป็นเพียงแนวทางสุดคำนวณนะครับมาหาอาจารย์ต้องงวดแล้วนะครับมื้อนี้มาให้อาจารย์ย้ำให้นะครับโค้งสุดท้าย นะครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายอาจารย์อยู่พอดี อ่าอาจารย์ว่างพอดีท่านผู้ชม ธรรมดามาอาจารย์ก็จะติดลูกค้า สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
ครับผม
เออเอาใกล้มือเลยดิอาจารย์
ใกล้แล้วนับมือนับเว้นโจจันเขามาแล้ว
เออ จอจันเขามาแล้วใกล้มือแล้ว
เลขก็บ่ได้เปลี่ยน
พอเปลี่ยนบ่
ครับ
ฝันดีบ่อาจารย์
ว่าไม่ถึงเนี่ยถ้าความฝัน
ว่ามันเขาแล้วเออ
ครับฝันดีอยู่
จังไหนคือว่าว่ามันถึกแล้ว
ฝันว่าได้สิ่งได้ของไหม
ฝันว่าได้สิ่งในของ เออ
เมียเสียงเลขว่าบ่
เออ
ไปร้อยเอาเลขใส่ใต้หมอนไว้
เออ
ผมเลยไปคุยเรียหาแบบกระดาษอีหยังดึงมาเป็นเมียเสียงเลข
<laughs> แต่ฝันดี
ฝันดีฝันว่าได้ของ
ฝันในสิ่งในของเขาแล้ว
ครับ เขาแล้วเลขผมว่า
เออ อาจารย์ว่าเขาแล้วท่านผู้ชม
ก็เลยหยุดหยุดเฮ็ดเพอเลขมันได้แล้วอยู่แล้ว
ได้แล้ว แต่ความฝันบริตีเป็นเลขเป็นหยัง
บ่
คิดว่าเลขที่
ถ้าฝันว่าได้ของมันมันมันต้องได้ไหม
อ่า
ถ้าแต่เก่าอะ
อ่า
ถ้าฟอร์มหลัง
ครับ
ครับผม
คิดว่าอ่าตัวเลขที่ปล่อยมันนี่เขาแล้ว
ครับ
อ่า
มั่นใจอยู่
เอา บ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยน
แต่ว่ามาหาอาจารย์มันอาจารย์ก็สรุปให้เลยเด้อ
สรุปแล้ว
อ่าสรุปให้พร้อมเออมีชุดเต็มและชุดสรุปพร้อม
ครับ
ยังเหมือนเดิม
แต่ว่าเลขที่เฮ็ดเฮ็ดมาเนี่ยเพราะว่างวดนี่คักกว่าคุงวด
งวดนี้เห็นบ่เออ
<laughs> คักกว่าซุงวด
งวดนี้ว่าคักแล้ว
เออมันลงตัวไหม
เออ
มันลงตัวดี
เอาให้ได้โชคเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่ถือว่าหลักร้อยของอาจารย์ก็แม่นเด้
เลขมาเบิดแต่ว่าจับจับคู่บ่ติด
อ่า จับคู่บ่จับคู่บ่เข้าเท่านั้น
เออบ่เข้า
บนกระเด็นเก้า
ครับ
ล่างอาจารย์ก็ให้เด่นสอง อ่า
บนนี้ล่างล่างเด่นสอง
ล่างเด่นสองบนเด่นเก้า
บน บนเด่นเก้าหลักร้อยขีก
อ่าเก้า หลักร้อยขีกเออ
<laughs> มา แต่ประกบคู่บ่เข้าบัด
เออ
<laughs> เสียหน้าเสียหลังเนี่ย
เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเฒ่าจะถามอาจารย์ท่านผู้ชม
ครับ อ่า
ว่าอาจารย์เน้น นะครับเน้นตัวใดชุดใด
ครับ
นะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อเหลือเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ใกล้มือมาแล้วเอามาเบิ่งน้ำกัน อ่า
แต่ว่าเลขนั่นผมบ่อยากปล่อยหลายคู่ดอกอยาก
อันนี้ชุดเต็ม
คัดเน้นๆจักคู่สองคู่เนี่ยนะ
อ่า
มันจั่งบ่เปลืองทรัพย์ปานใด
อ่าแต่อันนี้ชุดเต็มมันบ่เนี่ย
<laughs> ชุดเต็มครับ
อ่าชุดเต็ม
ชุดเต็มกับชุดที่ออกเมื่อนั้นน่ะ
อ่าอันนี้ชุดเต็มท่านผู้ชม
วิ่งบนไปที่ไปที่หกกับเจ็ด
ครับ
หลักร้อยขี้ครับ
หลักร้อยขีก
ครับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
หลักร้อยเนี่ยท่านผู้ชมหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหลักร้อยขีก
สาม เจ็ดเก้า เป็นเลข ครับ
แต่ว่าอาจารย์เด่นเก่าวะคือวงเก่า
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามันมีสิทธิ์ได้ทุกตัวแต่ผมกันนะไม่ได้ตัวเดียวคือเก้าครับ
อ่า
เพราะว่าเก้านี่ยืนหลักร้อยละ
อ่า
สิบหน่วยมากบ่ได้หรอก
หลักร้อยขี้ได้ท่านผู้ชมได้หลักร้อยขี้หนึ่งเอ่อ
สามห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
ครับ
แต่ว่าอาจารย์กันมาให้คือเก่า
เก้าครับ
เด่นเด่นเก่า
เด่นเก้า
อืมอืม
ครับ
บนหกกับเจ็ด
บัดนี้ บนนี้หกกับเจ็ดเป็นเลขวิ่งครับ
ครับเด่นเจ็ด
ตัวเน้นไปที่เจ็ด
ครับผมอ่า
บัดนี้ถ้าเด่นเจ็ดตัวนี้เก้ามันก็เก้าเจ็ดแล้ว
ครับ
เก้าเจ็ดแล้วก็หาหลักหน่วย
หาหลักหน่วย
<laughs> หลักหน่วยผมว่าน่าน่าจะตัวนี้แหละ
อืม เก้าเจ็ดสอง
ครับผม
อ่า
เก้าเจ็ดสองครับ
เก้าเจ็ดสอง
ครับ
ขึ้นเนียนให้เก้าเจ็ดสองเก้าสองเจ็ดนี่วงเลยนะครับเนี่ย
วงครับ
อ่า
แต่ว่าให้กลับกันไว้ตัวให้เน้นตัวเจ็ดสองครับ
อ่าศูนย์สามมาตรไซอาจารย์ตัวร่องเนี่ย
ศูนย์สามเลขฝันดิ
เลขฝันอ่า
ฝันเกี่ยวแก่กับสามหลอกกับแตงโมพุ่น
อ่าศูนย์สามนี่เลขฝันได้ท่านผู้ชมเด้อนี่
ฝันแต่งวดแรกพุ่นละ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะอ่าตั้งแต่อาจารย์เล่าให้ฟังตั้งแต่มาต่องวด
ครับ
เลขศูนย์สามมาตรไซคือบ่มีหกกับเจ็ดศูนย์สามเป็นเลขฝัน
เป็นเลขฝัน
ฝันว่ายังไงอาจารย์
ฝันว่าได้ขับสามล้อ
อ่า
ขับสามล้อไปเขาเอาบักโม่ให้แตงโมให้
อ่า ครับ
ก็ตีง่ายๆเนาะสามก็คือสามบักโม่ก็คือศูนย์เนาะ
อ่า ศูนย์สาม
ผมผมก็เกินๆไว้ว่าจะเป็นศูนย์สาม
ครับอืม
ผมก็เลยเอาเก้าใส่หน้าเลยเพราะเก้าเด่นหลักร้อยอยู่แล้วครับ
อ่า เอานะครับชุดเต็มของอาจารย์มีเจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ สองหก เจ็ดสาม ศูนย์สาม เจ็ดหก
ครับ
เน้นคักๆเม็ดเดียวคือเจ็ดสอง สองเจ็ด
ครับไม่เดียว
อ่าตัวร่องคือศูนย์สามเลขฝัน
ครับเท่านั้นนะครับ
อ่านะครับอันนี้ชุดบนสามตัวเอาเก้าใส่นะครับ
ครับ
อาจารย์วงให้เลขเก้าสองเจ็ด เก้าเจ็ดสองนี่เพราะว่าอาจารย์เขียนตกกลับให้นำ
ครับ
นะครับแล้วก็เก้าศูนย์สามโอ้ตรงกับเลขฝันเบาเท่าเลย
เอาตรงกัน
อ่าเบาเท่าศูนย์สามเก้าเบาเท่าตีใส่ศูนย์สามเก้า
โอ้ย เนี่ย
อ่า
ถ้าตรงกับจัดตัวนี้
เออจังว่าอยู่ครับผมนี่เก้าเจ็ดสาม
เออ
เก้าสามหกเอานี่นี่คือสามหกผมมีอาจารย์ที่เขียนเก้าสามหก
เก้าสามหก
มีแต่สองหก
ครับ
อ่าเอาอ่าผู้ใดมากเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ชุดบนชุดล่างเนี่ยอาจารย์อ่าอ่าชุดล่างท่านผู้ชมนี่เอาอาจารย์ชุดล่างเด่นหนึ่งบ่อาจารย์
ผม ครับผม ครับ
เอาชุดล่างท่านผู้ชมนะครับ เน้นเม็ดเดียวได้ป่ะอาจารย์
ล่างหนึ่งกับเม็ดเดียว
ครับอืม
วิ่งล่างหนึ่งกับสอง
วิ่งล่างหนึ่งกับสอง
แต่มาครบล่างหนึ่งสองห้าหกเจ็ด
ครับ อืม
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ด
ครับ
เต็มสูตรมีหกตัวครับ
ครับ
เราฟันไปเม็ดเดียวหนึ่งหกครับ
โอ้
บนสองเจ็ดล่างหนึ่งหก
บนสองเจ็ด
ล่างหนึ่ง
ล่างหนึ่งหก
โอ้ยบนเจ็ดสอง
อ่า
เจ็ดหลักสิบครับ
เจ็ดหลักสิบ
เก้าหลักร้อยเจ็ดหลักสิบสองหลักหน่วย
อ่า
เม็ดเดียวเก้าเจ็ดสอง
เจ็ด เก้าเจ็ดสอง
ล่างหนึ่งหก
ล่างหนึ่งหก
ครับเอาอย่างละคู่พ่อ
บอต้องกลับ
กันได้จังน้อยก็ดี
<laughs> เออกันกลับตัวไว้นะอาจารย์ว่าเออ
ครับครับครับ อืม
อืม
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ด
ครับ
เม็ดเดียวหนึ่งหกครับ
ผู้ใดมักหน่อยโตขึ้นหนึ่งหกตัวเดียว
ครับ
เอ่อกันกับหกหนึ่งหนึ่งเก้ากันหนึ่งเก้าตัวน้อยๆเออ
กันหนึ่งเก้าไว้ ผมยันยันมาเก้ามันหันครับ ยันมาหกมันหัน
หกหนึ่งอาจารย์ว่ากันเป็นหนึ่งกับ กับเป็นเก้ากับหกเป็นเก้า
ครับหก ครับ ครับ
อ่า
ของคู่กันครับเอา
เอานี่
สรุป
สรุปแล้วแคนแคน
เม็ดเดียว
อ่า อันนี้คือสรุปแคนแคน
ครับ
ครับผมอ่า
ยังละคู่
อย่างละครู
ครับ
เจ็ดสองกับหนึ่งหก
ครับ
อ่าสองคู่เอาสองคู่นี่ไปบนติดติดไปบนล่างเลย
ครับตีบนรางเลย
สามตัวเก้าเจ็ดสอง อ่า อันนี้มาได้สองตัวบนล่างป่ะครับผม
ครับ
หนึ่งสองหกเจ็ดโอ้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ อืม มั่นใจเอาแคนแคนนี้เลย
ครับผม
สามตัวเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองบนหนึ่งหกล่างครับ
เป็น ครับ
กันแล้ว
กันแล้ว
เออพ่อแล้วงวด
อ่า
ยุติ อยู่ตัวนี้แหละ
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ครับ มั่นใจครับ
อ่า
ครับผม
จะบ่ติดสองติดสามอีกบ่อาจารย์งวดนี้ติดสองกับเจ็ดสองเนาะ
ครับผม
เออเพราะว่าสูตรของอาจารย์ลงท้ายด้วยเก้าเลขเด่นจะมาสองกับสาม
ครับ
เพราะว่างวดก่อนนี่กับเก้าว่าอาจารย์
เก้า
สองศูนย์เก้า
ครับ
มาถึงสองมาถึงสาม
ครับ
มาน้ำกัน สองศูนย์เก้านะครับลงท้ายด้วยเก้าเลขเด่นสองกับสามออกสองสาม งวดที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ดเก้าลงท้ายด้วยเก้าเด่นกับสองกับสามอีก
บอแน่ บอแน่งวดนี้อาจจะ
อ่า อ่า
อาจจะสองบน
อาจจะสองบน ถ้าสองบนคือเจ็ดสองเลย
สองบน เจ็ดสองครับ
อ่า เอาท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์สิงห์นะครับผม โค้งสุดท้ายสรุปให้แล้วนะครับผมคัดให้เหลือเน้นๆสองคู่เจ็ดสองกับหนึ่งหกเท่านั้นบ่อาจารย์
ครับผม
อ่า
เอาอย่างละคู่ครับ
อย่างละคู่
ครับ
สามตัวเก้าเจ็ดสอง
ครับ
โอ้ อ่า
แต่ว่าเลขกัน ถ้าเบิ่งเลขสูตรไป
อะไรอาจารย์
สูตรสูตรสูตรมันนี่
ครับ
สองศูนย์เก้า
ครับ
สองสามเข่าเนาะ
ครับ
วันนี้เลขวันศุกร์
อ่า
ตัวยืนมันก็มันก็มาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลย
ครับ
งวดนี้วันเสาร์ครับ
อืม
หนึ่งหกสองมาแน่นอนตัวหนึ่งเลย
ครับ
งวดก่อนมาเจ็ดเก้าเลยเลขวันศุกร์
อืม
งวดนี้วันเสาร์นี่ก็
ครับ
หนึ่งหกสอง มาเทียบตัวนี้กับส่วนที่สองเลย
อ่าครับผม
ตัวนี้เบิ่งได้ตลอดครับ
ครับ
เลขวันหยังก็ให้เบิ่งไปเลยครับ
อืม เอา
งวดก่อนเจ็ดเจ็ดเก้าเลย
ครับผม
อ่ะสรุปครับไม่แค่นี้แหละ
มันใจครับเจ็ดสอง
ครับมันใจครับคือเจ็ดสองกับหนึ่งหก
อ่าเจ็ดสองกับหนึ่งหก
เม็ดเดียว
หลักร้อยบนนะครับร้อยบนเป็นขี้นะครับผม
ครับ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับเด่นที่เก่าหลักร้อย
ครับ
นะครับผมอ่า
มันมีเลขมาครบอยู่เด้ที่ผมเฮ็ดไว้นี่ มาครบบนครบล่าง
นี่ครับบออยู่ในสุดนี้อ่า
มีบ่
อ่านี่ครับครบครบล่าง
เออ ครบล่างนี่เนาะ
ครับผม
อืม
อ่า แต่พอเป็นยังอาจารย์ลงให้เพิ่นอยู่รอบที่แล้ว
เอาบ่เป็นหยังเนาะ อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาเลยครับ
อ่า
นะครับ สองตัวผู้ใดมักซีตัวนี้ครับวนเอา
บนครับ
หนึ่งสองหกเจ็ด
ครับ
สองตัวมาบนล่างอ่าวนเอาได้นี่
ตีสรุปแล้วคือบนล่างอยู่นี่เลย
ครับ
ครับ
ผู้ใดมักหน่อยคู่กับเจ็ดสอง กับหนึ่งหก
หนึ่งหก ครับ
เท่านั้นนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อาจารย์ว่าฝันดีอยู่
อ่า
ฝันว่าได้สิ่งได้ของเขาแล้วอาจารย์ว่า
ครับเพราะว่า มันมีทางขึ้นเขาสั้นๆบัดนี้
ครับ
มองลงเขานั่นเขาสิเฮ็ดทางหลีกออกเพราะมันลงนี่มันสั้น
ครับ
บัดนี้ผมก็ขับสามล้อขึ้นไปไปไปเข้าหม้องสั้นๆพอดี
อืม
เข้าไปมัน มีแต่สิ่งของเต็มมีแต่
อืม
เป็นคือจั่งเนื้อปลาเป็นคือจั่งปลาหมึกน่ะ
ครับ
คนใส่รถจนเต็ม
ครับ
ผมว่าอ้าวคือฝันแปลกๆแท้เนาะว่ะ
นะ
ถ้าฝันแบบนี้เนี่ย ผมว่าเอาเมีย <laughs> เมียเสียงเลขมาบอกผัวแต่ผมมาเบิ่งมันแม่น เจ็ดเก้าเจ็ดสองครับ เมียเมียเมียเอาลอยเขาบน
เอา อ่าหาได้โชคน้ำอาจารย์นะทำชมขอบคุณอาจารย์
หมอนให้ ครับผมครับผม
นะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ